ข้างหน้า
อ่ะคู่ผสมพบ ชายคู่ชายคู่รุ่นเท่าไหร่
หก
สิบหกอ่ะคู่ผสมห้าสิบกับ สิบหก
เฮ้ยหน้าหาสิบแล้วเหรอ
เชิญ หนึ่งศูนย์
หนาวนี้ดูนะครับการซ้อมอย่างเป็นระบบ
ศูนย์สอง
นี่คือสาม
เออ
ไปกัน
ศูนย์สาม
เด็กกาเตะเมื่อกี้
กระซ่ากระซ่า
เนี่ย
สี่ศูนย์
เดี๋ยวพี่ได้ขออนุญาตแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ขออนุญาตแป๊บนึงอ่ะไปที่ดูกัน
ทำอะไร
เอ้าแป๊บนึงนะครับ
กล้องกล้องเงี้ย
ขออนุญาตถามพี่แล้วกัน การที่มาซ้อมเด็กเนี่ย
ไอ้
เด็กได้อะไรจากกีฬาปิงปองบ้าง
เอ่ออันดับแรกที่ปิงปองได้ก็คือวินัยครับ
มาส่งมาไทย
ถ้ามีวินัยก็คือมันจะเกิดขึ้นในทั้งมิติของการซ้อมกีฬา
สามแล้ว
การเรียน
สาม
มิติของการใช้ชีวิตแต่สำคัญที่สุดเลยคือ
สาม
วินัย
ครับผม
ถ้าวินัยได้ทุกอย่างก็จะเดินได้ แล้วก็เดินได้ตลอดชีวิต
อ่ะแล้วแล้วสิ่งที่พี่ทำในวันเนี้ยพี่คิดว่าอ่ากีฬาปิงปองเนี่ยสร้างอะไรให้เขาบ้าง
กีฬาปิงปองสร้างอะไรให้บ้างอันดับแรกเลยคือสร้างความรับผิดชอบ ถ้าเด็กถ้าถ้าเด็กเขามีความรับผิดชอบเขาก็จะอยู่กับปิงปองไปเรื่อยๆคือถ้าเขาค้นพบว่าปิงปองไม่ใช่ก็แสดงว่าเขาก็จะเดินออกจากปิงปองไปอันนี้เราก็ปล่อยไปเพราะเป็นเรื่องปกติที่มีคนเข้ามีคนออกเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนอกจากวินัยที่เราได้รับก็คือสร้างความรับผิดชอบแล้วก็นำเขาไปสู่เป้าหมายที่เขาอยากจะเป็น
ไม่ถาม
ซึ่งปิงปองมาตอบโจทย์ตรงนั้นมา
ครับผมสิ่งที่พี่สร้างเนี่ยคือพี่เป็นคล้ายๆโค้ช coaching
อ่า
coaching แนะนำว่าแนะนำว่า
ต้องการ
ทุกคนไม่จำเป็นต้องเล่นพละศึกษาใช่ไหม
ใช่
ทุกคนอ่ะเอาปิงปองเพื่อไปต่อยอดในอนาคตใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างเช่นอ่าตอนเนี้ยท่านคนที่เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาไหม
ครับผม
อ่าราชภัฏสวนสุนันทาเกี่ยวกับสาธารณสุขเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นั่นแกก็จบจากบ้านเป้าไป
ครับ ครับผม
แกก็ไปเอาปิงปองไปเล่นไปตีแล้วก็ชนะอยู่ในคณะก็เล่นมีความสุขเออก็ถือว่าเป็นเป็นระบบ
ครับผม แสดงว่าทุกอย่างที่เราสร้างเนี่ยไม่ได้ว่าเด็กจะไปอ่าเล่นกีฬาต่อ
ใช่
แต่เอากีฬาเป็นสะพานเพื่อไปเชื่อม
ใช่
อนาคตของเด็กใช่ไหมครับ
แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขเวลาไปแข่งกับเพื่อนไปอะไรเงี้ย
ถ้าทำงานที่เรารักแล้วได้ตังค์มีความสุขไหมครับพี่
เยี่ยมเลย
สุดยอดเลยครับนี่ครับคือโค้ชอ่าปิงปองบ้านเป้าครับฤทธิชัยวิเศษชาติครับทุกคนครับสุดยอดครับผม
ตอนนี้
เอาไปคือเป็นที่เสียครับเอง
อ่าสี่ศูนย์ ใครส่งคนนั้นส่งอ่ะผมส่งครับ
นี่ บอลเก็บไว้ เด้ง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 จับไว้จับมากูเด้งไว้ เด้ง
มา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 หมู
เฮ้ย อ๋อ
กลับเวลาแล้วกลับเวลาแล้ว กินมันลง กินมันลง
ผมพี่ยังอ่ะ คิดไป คิดไป
อุ้ยยา
เด็ก
อุ้ย
ไปข้ามไปข้าม เอ้ยข้ามเลย
คิดไป เบาผิว
สอง
เบาวิวเบาวิว
ดี
ผมบอกติดจะกล้อง
เออ
ไป
สามหกหกสาม ดี
พี่เบลเอาจัด
นี่
สี่หก โอ้ หยิบเยอะ
เด็ก
สี่เจ็ด
ดับช็อตศูนย์องศา
ดี อึ๊บ เจ็บ
โอ้ โอ้ได้
ห้าเจ็ดไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เด็ก เพิ่งกดนิ่ง
สั้นจริง
เจ็ดหก
มา เฮ้ย
เข้าแล้ว เดี๋ยวว่ากันเยอะ แปดเจ็ดสองสองสอง เฮ้ยเข้า
เอามา ต่อ
ชายคู่กับหญิงคู่เตรียมแข่งเรื่องต่อไป
มา
ไปยา
เอาเลย
ครับเยี่ยมโอ้ แปดเก้าโอ้ย เดี๋ยววีมเลย จุ๊ยเยี่ยม เฮ้ย เก้าเท่า โอ้สุดเลยวะ
เด็ก สวย
สิบเก้า
ที่สุดที่สุดที่สุดนะ
เยี่ยม
ที่สุด
โอ้
อุ้ย
มาเย้ สองคนนี้ลูกมากับผู้ชายสองคน